สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะใน ช่องหมอกานต์นะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะก็ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหรือว่าหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ นะแล้วก็จับคู่กันให้ดีนะคะสลับไปสลับมานะคะสลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะนะคู่สองคู่นะคะเลขน้อยนะคะความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะนะเราก็แค่เล่น แค่พอ เพื่อความสนุกเท่านั้นเองนะคะนะหมอการก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะเลขจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้หมอการไม่ทราบนะคะทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า เลขมงคลนะคะประจำวันที่ 11 มีนาคมนี้นะคะเป็นเลขอะไรนะคะ มาดูกันพร้อมกันนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน เลขมงคลนะคะประจำวันที่ 11 มีนาคมนี้นะคะเป็นเลขอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้ว นี่เรามาดูกัน730นะคะ730นะคะทุกคนหรือ130ก็ได้นะคะนะเลข7ก็แปลงเป็นเลข1ได้นะคะ730นะคะหรือ130นะคะ730นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะวันนี้มีลุ้นนะคะมี Wheel of Fortune นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ